เอ๊ะยังไงคู่นี้เชียร์ฑิฆัมพรโผล่ร่วมงานวันเกิดไฮโซบิ๊กหลังมีข่าวเลิกกันแล้ว เรียกว่ายังถูกแฟนๆจับตามองอย่างต่อเนื่องค่ะสำหรับความสัมพันธ์ของเชียร์ฑิฆัมพรและแฟนหนุ่มไฮโซบิ๊กธนพนธ์ เบญจรงคกุล เมื่อมีข่าวออกมาว่าทั้งคู่ได้เลิกรากันแล้ว หลังคบหาดูใจกันมานานกว่า สี่ ปี และลดสถานะจากแฟนเหลือเพียงแค่เพื่อนและมิตรภาพที่ดีต่อกันเท่านั้นท่ามกลางความเสียดายของแฟนๆที่อยากเห็นทั้งคู่เข้าสู่ประตูวิวาห์กันค่ะ แต่หลังจากที่ข่าวแพร่สะพัดออกมาทางคู่ก็ยังไม่มีความเคลื่อนไหวหรือออกมาชี้แจงปมข่าวเลิกกันด้วยตัวเองแต่อย่างใดค่ะ ล่าสุดทำเอาแฟนคลับลุ้น return หลังไฮโซบิ๊กได้ออกมาแชร์ภาพกับเหล่าเพื่อนสนิทที่มาร่วมงานฉลองวันคล้ายวันเกิดของตนเอง แต่ที่ทำเอาหลายคนต่างยินดี เมื่อภาพดังกล่าวมีภาพของสาวเชียร์ฑิฆัมพรร่วมเฟรมอยู่ด้วยค่ะ งานนี้ทำให้หลายคนสงสัยว่าความสัมพันธ์ของทั้งคู่นั้นจะเป็นอย่างไรกันแน่ ยังรักหรือเลิก คงต้องรอให้ทั้งคู่ออกมาบอกด้วยตัวเองต่อไปค่ะ